ไรเดอร์สู้ชีวิตขี่รถลุยน้ำท่วมสูงเกือบ1 เมตรเพื่อไปส่งอาหารให้ลูกค้าชาวเน็ตเห็นแล้วยอมใจรถพังมาจะคุ้มค่าส่งไหมเนี่ยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์คลิปเผยให้เห็นบรรยากาศชวนน่าเห็นใจเมื่อประชาชนทั่วไปต้องสัญจรบนถนนในสถานการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่ซึ่งบางช่วงปริมาณน้ำท่วมสูงเกือบครึ่งตัวหากจะผ่านไปได้ต้องเป็นรถยกสูงหรือเรือเพียงเท่านั้นปรากฏว่าระหว่างที่ขับรถไปบนถนนซึ่งมีน้ำท่วมสูงกลับพบว่ามีไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยน้ำสวนทางออกมาโดยเจ้าตัวแต่งยูนิฟอร์มเต็มยศพร้อมสวมหมวกกันน็อกประคับประคองรถขี่ลุยน้ำระดับมิดล้อทำเอาคนที่ขับรถผ่านต่างเป็นห่วงแต่หนุ่มไรเดอร์ยังคงชิวๆพยักหน้าทักทายก่อนจะใช้เพียงมือเดียวขับรถเพราะต้องยกโทรศัพท์ขึ้นหนีคลื่นน้ำจากรถที่สวนกันไปคลิปนี้กลายเป็นไวรัลจนมียอดเข้าชมมากกว่า 1.8 ล้านครั้งหลายคนได้เห็นต่างก็ยอมใจในความสู้ชีวิตของไรเดอร์ขนาดน้ำท่วมสูงแบบนี้ยังรับงานส่งอาหารนอกจากนี้ชาวเน็ตยังต่างเป็นห่วงรถของไรเดอร์เพราะหากลุยน้ำท่วมสูงแบบนี้นานๆอาจจะเสี่ยงพังก็ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ